สวัสดีครับเพื่อนๆ ตื่นเช้าต้อนรับวันแรกกันที่ญี่ปุ่นกันเลยนะครับ วันนี้อากาศดีมากๆ ต้อนรับกับอากาศเย็นสบายอยู่ที่-1องศากันเลยครับ วันนี้โอแลนด์ก็เลยถ่ายรูปบรรยากาศที่พักเข้ามาให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับผม เห็นไหมครับว่าท้องฟ้าแจ่มใสมากๆเลยนะครับ แต่ข้างนอกนะฮะอากาศหนาวเย็นมากๆเลยครับเพื่อนๆ อากาศดีแบบนี้นะครับ เราก็ต้องออกท่องเที่ยวกันแล้วนะครับผม วันแรกในทริปเที่ยวของโอแลนด์นะครับผม วันนี้ก็จะไปช้อปปิ้งกันครับที่ห้างชั้นนำต้องบอกว่าอยู่ในเมืองซากามิฮาร่านี่เองครับ ต้องบอกว่าห้างนี้นะฮะขายสินค้ามากมายไม่ว่าจะเป็นสินค้าแบรนด์เนมชั้นนำมากมายเลยนะครับผม แต่ระหว่างทางโอแลนด์ก็ถ่ายรูปนะฮะให้เพื่อนๆได้ดูบรรยากาศกันด้วย ต้องบอกว่าญี่ปุ่นฮะเป็นอีกเมืองในฝันที่ใครๆหลายๆคนอยากมาท่องเที่ยวครับ เพราะว่าเป็นเมืองที่สะอาดมากๆ เรื่องของระเบียบวินัยต้องยกให้เป็นที่หนึ่งของโลกเลยก็ว่าได้นะครับ ประเทศนี้นะครับภูมิประเทศเขาสวยจริงๆครับผม ยิ่งโซนนี้นะฮะที่เราพักกันนะครับ มีภูเขาก้อนเล็กๆให้มองเห็นด้วยนะครับผมดูเอาเลยนะครับผมว่าบรรยากาศที่นี่ดีขนาดไหน บ้านเมืองสงบมากเลยนะครับผมขับรถไปเรื่อยๆนะฮะชมบรรยากาศแบบสบายๆกันเลย ระหว่างทางก็ภาพสวยจริงๆครับ ต้องบอกว่าทริปนี้นะภาพเป็นหมื่นเลยครับ และสำหรับเพื่อนๆ คนไหนที่มีทริปเดินทางในช่วงเดือนมกราคมหรือกุมภาพันธ์นะครับผมต้องบอกว่าที่ญี่ปุ่นเป็นช่วงฤดูหนาว และเรียกว่าหนาวจัดเลยทีเดียวครับผมซึ่งตอนโซนนี้นะฮะยังไม่มีหิมะตกก็จริง แต่ว่าบรรยากาศอากาศหนาวมากๆถึงขั้นติดลบเลยทีเดียว ฉะนั้นต้องเตรียมเสื้อผ้าหนาๆเลยนะครับผมแล้วก็ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีเลยนะครับผมเพื่อพร้อมลุยและพร้อมท่องเที่ยวนั่นเองครับ วันนี้พี่สาวและพี่ชายของโอแลนด์พาโอแลนด์มาเที่ยวที่ห้างฟิตเฮาส์ครับซึ่งอยู่ในชานเมืองตรงนี้นี่เองครับผมในเมืองของซากามิฮาร่านี่เองครับผมต้องบอกว่าที่ห้างแห่งนี้นะครับผมเป็นห้างที่ขายสินค้าแบรนด์เนมชั้นนำมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าหรือว่าเครื่องกีฬาต่างๆครับส่วนใครที่ชื่นชอบเรื่องของกระเป๋านะที่นี่ต้องบอกว่ามีทุกแบรนด์จริงๆ ไม่ว่าจะเป็น Hermès Louis Vuitton Gucci Coach หรือแบรนด์อื่นๆ อีกมากมายเลยนะครับผมพนักงานที่นี่ก็น่ารักมากๆ บริการเรียกว่าปูพรมแดงให้ลูกค้าเลยทีเดียวครับ วันนี้โอแลนด์ก็ได้ของติดไม้ติดมือไปฝากคนที่บ้านแล้วล่ะครับผม หนาวจัดแบบนี้นะฮะก็ต้องมีเครื่องดื่มอุ่นๆนะครับทำให้ร่างกายได้อบอุ่นมากขึ้นครับ ต้องบอกว่าอร่อยมากครับ ส่งท้ายกับภาพบรรยากาศสวยๆของเมืองญี่ปุ่นนะครับผมและตรงนี้ก็คือเมืองซากามิฮาร่านั่นเองครับ ช่วงนี้นะครับจะเป็นช่วงฤดูหนาว ซึ่งต้องบอกว่าพระอาทิตย์จะตกเร็ว แล้วก็จะพลบค่ำเร็วนะครับผมและที่สำคัญอากาศค่อนข้างหนาวเย็นนะเพื่อนๆนะ วันนี้โอแลนด์ก็ขอเอาภาพสวยๆมาฝากเท่านี้นะ อย่าลืมติดตาม EP ต่อไปด้วยนะครับ
一人で部屋に。